เออพุทธศาสนานี่ท่านบอกไว้เลยบอกการเกิดเป็นมนุษย์นี่เป็นโอกาสพิเศษที่หาได้ยากอย่างยิ่ง พระพุทธเจ้านั้นถึงกับตรัสไว้มากมายและพุทธพจน์ก็มีกิจโฉมนุสสปฏิลาโภ การที่จะได้เกิดเป็นมนุษย์นี้เป็นสิ่งที่หาได้ยาก คือเป็นโอกาสพิเศษนั่นเองการเกิดเป็นมนุษย์ อ้าว แม้แต่เทวดาท่านเล่าไว้ในพระไตรปิฎกนะ พวกเทวดาเนี่ยจะมีเทวดาสักองค์หนึ่งจุติ จุติเทวดานะจุติไม่ใช่ไปเกิดนะภาษาไทยก็เพี้ยนอีกแล้ว ภาษาไทยว่าจุติว่าไปเกิดซะนี่ จุติเพราะตายมีที่ไหนจุติเพราะเกิดจุติเพราะเคลื่อนเพราะย้าย ย้ายจากภพหนึ่งไปภพหนึ่งจุติก็คือตาย นี่เทวดาจะย้ายภพก็คือตายนั่นเอง เทวดาพวกเพื่อนเพื่อนเพื่อนเทวดาทั้งหลายก็จะให้กำลังใจอวยชัยให้พรขอให้ท่านไปเกิดในสุคตินะว่างั้น แล้วอ้าวก็สวรรค์ก็เป็นสุคติ